หนึ่งสองสาม action
โอ้ยอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชตอนนี้ตึงเขามารับกู1669เขามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเขามาปาดกูหน่อยดิเบื่อแล้วครับสีจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนล่วงอยู่ในไอซียูใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกู
อ้าว เปิดเพลงดังๆ
อยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกู เข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิ
เต้น เต้น
ช้อนแกงอยากโดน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 อยากโดนอยากโดนอยากโดนช้อนแกงว่ะ
โอ้โหน้องมีตังค์ เอาเต้นลูกเต้นเต้นลูกเต้น
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
ท่าอะไรเนี่ย
น้องมีตังค์น้องมีตังค์
เต้นลูกเต้น ลุกขึ้นนะเร็ว เออโอ้น้องมีตังค์เต้นเก่งมากเลยเนี่ย วันนี้น้องมีตังค์มาเต้นให้เพื่อนๆดูนะครับ โอ้
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
วันนี้น้องมีตังค์มาเต้นให้ดู
อยากโดนช้อนแกง
เพื่อนๆคนไหนอยากเต้นก็เต้นตามน้องมีตังค์ได้เลยนะ
ว่ะ อยากร้อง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 
โอ้ โอ้
อยากเข้าโรงพยาบาลแบบช็อก
โอ้
ช็อกช็อกช็อกฝันว่ามีคุณหมอมาเคาะประตูก๊อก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 อยากโดนมากัดที่หน้าอยากนอนโคม่าครับคุณหมอ
โอ้โห
วันวันไม่
โอ้โหน้องมีตังค์เต้นเก่งมากเลย เยี่ยม
จะไปเอาเลี้ยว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 อยากกินมีเกียว
อ้อน่ะ
<laughs>
<laughs> อ้าวระวังตกนะลูก
เข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิช้อนแกงอยากโดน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 อยากโดนอยากโดนอยากโดนช้อนแกงว่ะ
อ้าว
จัดปาโถ อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อ้อน่ะหมุนหมุนหมุน มีการหมุนตัว
จัดปาโถ อยากโดนช้อนแกงว่ะ
ไม่ต้องหมุนแล้วลูกอย่าตกนะ เต้นลุกขึ้น
อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อยากโดนช้อนแกงนะครับ
นะครับ ได้หยิบ9 บาทนะครับขนม นะครับ ไม่แพง ไม่แพงนะครับ
เอ้า
กูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิ
มันคือเต้นเก่งเดี๋ยววะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อยากโดนช้อนแกง
เบื่อ
เต้นเต้นเต้น รอรอเต้นรอรอ
ตาตาทอง
นี่นี่นี่เต้นแบบนี้
ไม่ใช่
อ่ะเต้นเต้นลูกเต้น นั่นน่ะ
มีการหมุนตัว
อ๋อมีการหมุนตัวด้วย อันนี้ท่าอะไรเมื่อกี้นี้
จะไปถือ
อันนี้ท่าอะไร
มัน ตัวหมุน
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อ้าว จบแล้ว
เก๊กรอด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้น้องมีตังค์ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
ใครเก่าเข้ามาวัดกูอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเข้ามาจับกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจับกูหน่อยดิ อยากโดนช้อนแกงอยากโดนช้อนแกงอยากโดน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 ช้อนแกงว่ะ จับปากโค